สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้จะมารีวิวภาคต่อของตัวกล่องของเล่นสำหรับคนมือซนหรือเด็กมือซนนะครับ ครั้งก่อนผมรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็อดใจไม่ได้ครับที่จะซื้ออีกตัวหนึ่งมาลองนะครับ ตัวนี้มีลูกเล่นต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขนาดต่างกันเล็กน้อยนะครับผมตัวใหม่เนี่ยจะราคาแพงกว่าหน่อยนึง แล้วก็ ขนาดจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แต่รวมๆก็คือเป็นวัสดุที่แข็งแรงเหมือนกัน แล้วก็เป็นวัสดุที่ไม่ทำอันตรายต่อเด็กเหมือนกันนะครับ มีของเล่นให้เต็มครบ 6 ด้านเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกัน แต่อันนี้เนี่ยก็ดูน่าเล่นนะครับ โดยเฉพาะปุ่มวอลลุ่มอะไรต่างๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันต่างกับแบบแรก ก็เลยซื้อมาลองเล่นครับ ของเล่นพวกนี้นะครับ หลักๆก็คือจะเหมาะกับคนที่พัฒนากล้ามเนื้อมือนะครับ หรือเด็กเนี่ยที่จะฝึกสัมผัส ฝึกกด ฝึกจับ ฝึกหมุนต่างๆนะครับ มันต้องฝึกกล้ามเนื้อมือ แล้วของเล่นพวกนี้เนี่ยมันทำให้พวกเขาเนี่ยครับมีพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นมากนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ทักษะในการหมุน การกด การดู การดึง การหมุน แล้วก็การสไลด์ครับผม ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยครับเราใช้มือทำกิจกรรมต่างๆ อยู่แล้วนะครับ เราก็มาฝึกกล้ามเนื้อกัน เริ่มตั้งแต่แบบแรกนะครับ อันนี้จะเป็นหมุนนะครับผม ตัวหมุนตัวนี้เนี่ยผมจะชอบมากกว่าอีกตัวหนึ่งมากนะ เพราะอีกตัวหนึ่งเนี่ยหมุนแป๊บเดียวนะครับ ค้าง ครับ หมุนแป๊บเดียวแล้วก็นิ่งเลย ส่วนอันนี้เนี่ยหมุนนานมากนะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีความฟรีกว่านะครับ หมุนด้านไหนก็ฟรีได้นานนะครับ เป็นเหมือนใบพัดพัดลมนะครับ หมุนเล่นได้สำหรับคนมือซน แล้วหมุนแบบพริ้วมากด้วยนะ ถ้าเทียบกับอันเดิม อันเดิมเนี่ยหมุนแป๊บเดียวนิ่ง อันนี้คือพริ้วเลย อันถัดมาครับเป็นการกดนะครับ เป็นสวิตช์กด ตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวอันเดิมก็จะเป็นสวิตช์ อันนี้ก็มีสวิตช์กด เสียงเหมือนสวิตช์จริง สัมผัสเหมือนสวิตช์จริงทุกอย่างนะครับ เวลาเรากดสวิตช์แผงสวิตช์ไฟ หรือบางคนกดทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กดเพลินๆ ส่วนนี้ครับ ก็มีไว้กดแล้วก็ดูครับ เป็นคล้ายๆเหมือนกับทีวีนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นกระจกสะท้อนนะครับ มองเห็น หน้าตาอะไรเงี้ย มองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในชัดเจนนะครับ เป็นกระจกเงาสะท้อน ชัดมากๆ แล้วก็จะเป็นปุ่มครับ ปุ่มกด นะ เราก็จะกดปุ่ม ต่างๆนะครับ พัฒนากล้ามเนื้อมือในการกด อันถัดมาครับดึงนะครับดึงตัวนี้ก็เหมือนลิ้นชักเลยครับ ดึงแล้วมันจะเด้งกลับ นี่จะดึงง่ายกว่านะครับตัวนี้ถ้าดึงเนี่ยดึงแรงมันอาจจะเด้งกลับเข้าไปข้างในต้องมาคอยซ่อมมันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยออกแรงดึงได้เต็มที่เลยแล้วก็ปล่อย หรือจะดึงเข้าดึงออกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะสู้มือ ถัดจากดึงก็มาเป็นตัวหมุนครับตัวหมุนตัวนี้นะครับเป็น volume เด็กที่ชอบหมุน volume อะไรต่างๆนะครับไมโครเวฟเครื่องซักผ้า เราก็สามารถที่จะซื้อแบบนี้นะครับมาให้เขาเล่นได้นะครับ ตรงที่หมุนจะมี detail นิดหน่อยก็คือมันจะมีสีด้วยนะครับ สีเหลืองครับ หมุนไปทางไหนมันก็จะเปลี่ยนสีไปทางนั้น แล้วก็จะมีเสียงนะครับมีเสียงมี reaction เวลาเราจับเนี่ยมันจะยุ่นๆนะครับมันจะแบบสู้มือประมาณนึงอยู่เหมือนกันคล้ายๆปุ่ม volume จริงๆนะครับที่เราจะฝึกหมุน แล้วก็สุดท้ายครับตัวนี้นะครับเป็นสไลด์ สไลด์ก็คล้ายๆกันกับตัวหมุนมีแถบเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะสไลด์เลื่อนไปมาได้ นี่ก็เหมาะสำหรับเด็กมือซนนะครับชอบไปสไลด์แผงควบคุมต่างๆนะครับ หรือบางคนเห็นแผงคอนโซลไม่ได้ต้องเอามือไปเลื่อนนะครับ เป็นมิกเซอร์ในอนาคตนะครับเป็นคน mix เพลงเป็นดีเจอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เล่นแนวนอนแนวตั้งได้หมดเลย รวมๆนะผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับแม้จะไม่ใช่เป็นคนที่จะมือซนเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบต้องเล่นอยู่ตลอดก็ตามนะครับสองตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามีไว้ที่บ้านเนี่ยสนุกนะครับสำหรับคนที่ ชอบล้วงแคะแกะเกาหยิบนั่นหยิบนี่จับบิดไปบิดมากดปุ่มป๊อกแป๊กอะไรเงี้ยหรือว่าติดรถไว้นะครับสำหรับคนที่มีเด็กมีอะไรหรือว่าถ้าคนที่มีลูกแน่นอนอยู่แล้วนะครับซื้อติดบ้านไว้นะครับก็ดีนะครับก็ให้เด็กๆเล่นข้าวของที่บ้านเราก็จะไม่พังนะครับก็จะให้เขาเล่นตรงนี้แทนแล้วมันค่อนข้างที่จะทนนะครับทนหล่นไม่แตกวัสดุเนี่ยคือแข็งแรงมากนะครับบีบก็ออกแรงบีบยังไงก็ไม่ได้แตกง่ายๆหรือพังง่ายๆเลยนะครับกระจกเนี่ยอาจจะโดนมือนิดหน่อยก็จะเป็นลายนิ้วมือนะครับก็แนะนำนะครับให้เอาผ้าเช็ดแว่นนะครับมาเช็ดเอานะครับ เช็ดแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะเงาเหมือนเดิมแล้ว ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าถ้ามีติดบ้านไว้ก็สบายครับมือซนแค่ไหนก็เอาอยู่แน่นอนวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย